เมื่อเผชิญวิกฤตในบ้านจำเป็นต้องหาวิธีการที่จะส่งเสริมสุขภาพจิตของตนเองและของสมาชิกในครอบครัว และวิธีการจูงใจสมาชิกที่เป็นต้นเหตุให้กลับคืนมาสู่วิถีทางที่ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งอยากจะเสนอแนวทางดังต่อไปนี้ 1. จัดการกับตัวเองก่อน ตั้งสติให้ดี อย่าผลีผลามแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ เพราะจำเป็นจะต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นหลักที่เข้มแข็ง จึงต้องถนอมสุขภาพกาย สุขภาพจิตของตนเองให้ดี ถ้ายังสงบจิตสงบใจไม่ได้ ยังรู้สึกว้าวุ่นสับสน ให้ขอความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจได้ เช่นญาติ พี่น้อง เพื่อนสนิท ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางจิตเวช หรือหันเข้าหาธรรมะ เพื่อช่วยขจัดอารมณ์และความรู้สึกลบให้เจือจางลง ทำให้ใจสงบขึ้น มีความอดทนมากขึ้น และมีสติที่จะไตร่ตรองหาวิธีแก้ปัญหาต่อไป สร้างบรรยากาศในบ้านให้มีความสุข ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นคนสำคัญของครอบครัว เพื่อกระตุ้นความรับผิดชอบ และความรู้สึกเป็นเจ้าของ 2. ถนอมสุขภาพจิตสมาชิกในบ้านด้วยการปลอบโยนกัน หันหน้าเข้าปรึกษาหารือและให้กำลังใจกันเสมอ ไม่หมกมุ่นอยู่กับปัญหา จนละเลยความรู้สึกของคนอื่นๆที่อยู่ในบ้าน การร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น ทำให้ไม่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งให้เผชิญปัญหาอย่างโดดเดี่ยว 3. ไม่ปฏิเสธผู้ที่เป็นต้นเหตุ เช่น เรื่องของการนอกใจ ให้คำนึงไว้ว่า คนที่กำลังนอกใจก็ไม่ได้มีความสุขใจเลย มีแต่ความรู้สึกสับสน วุ่นวายใจ ระแวดระวังกลัวจะถูกจับได้ กลัวความล้มเหลวของชีวิตครอบครัว บางคนมีความรู้สึกผิด ไม่สบายใจ บางคนเกิดอาการรักพี่เสียดายน้อง ซึ่งความรู้สึกสองฝักสองฝ่าย สองจิตสองใจนี้ เป็นความรู้สึกที่ทรมานใจมิใช่น้อย การแสดงความโกรธ เกลียด ขยะแขยง มีแต่จะผลักไสให้อีกฝ่ายหนึ่ง ห่างกาย ห่างใจออกไปยิ่งขึ้น เพราะคนที่มีใจสับสน ก็ย่อมอยากจะโผเข้าหาหลักใจที่อบอุ่น เหมือนคนกำลังจมน้ำ ย่อมฉวยคว้าขอนไม้ที่ลอยมาใกล้ ถ้าคิดได้อย่างนี้ จะช่วยให้ใจสงบลงได้บ้าง